ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชมรมคูโบต้าทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู คูโบต้า DC 70 นะครับ ติดตั้งตู้แอร์นะครับของช่างตามนะครับ ตัวนี้จะเป็น 70G Plus นะครับ นี่นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นของ ปิติแท็กเตอร์นะครับนี่ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์ผ้าสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกัน นะครับ นี่ครับชุดล็อก นะครับ ชุดล็อก แล้วก็ชุดล็อกมันมี2อันนะครับเนี่ยคู่กันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเชื่อม นะครับ เชื่อมเพิ่มความแข็งแรงนะครับนี่ครับ นี่นะครับที่เห็น นะครับอันนี้ก็ เก็บซิลิโคนเรียบร้อยนะครับ ทั้งในและนอกนะครับ สวยงาม นะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกัน ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบข้าง นะครับ มืดหน่อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ภายใน ครับ เนี่ยครับเก็บ ซิลิโคนให้อย่างดีครับ ด้านหน้าจะเป็นสติกเกอร์ดำด้านนะครับไม่ใช่ฟิล์ม เพราะว่าฟิล์มถ้าติดแล้วดัดโค้งมันจะ เขาเรียกว่า มันเหมือนมันลอกมัน ไม่สวยนะครับอันนี้ เก็บของให้อย่างดีครับ สติกเกอร์เก็บของให้ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับมุมหน้าต่างนะครับเก็บ ลูกยางอย่างดีนะครับให้ ประมาณนี้นะครับ ขันน็อตยึดเก็บ รายละเอียดให้อย่างดีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สไลด์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวจะพาไปดู body ภายนอกกัน นะครับ ตัวนี้จะไม่สูงมากนะครับประมาณสูงกว่ากรองแก้วประมาณ คืบหนึ่งนะครับ ไม่สูงมาก นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม ครับ ไปพาไปดู ครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นฟิล์ม 60% นะครับความ เข้มของฟิล์มนะครับประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ภายนอกประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็น ลูกค้าทางบ้านกุดจานนะครับกุดจานสกลนครนะครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว หัวต่อไปนะครับ จะไป สกลนครที่เดิมนั่นแหละ มาสกลนครคนละอำเภอ นะครับ เดี๋ยว ค่อยมาเจอกันอีกคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ